เพลงใหม่ของน้องลิซ่าเนี่ยเต็มไปด้วยความหวานหยดย้อยมดเป็นร้อยตัวก็ไม่สู้ค่ะ โดยเฉพาะท่อนที่ร้องว่านัยน์ตาสีเขียวของหนุ่มฝรั่งเศสทำเอาฉันเนี่ยแทบไปไม่เป็นเลย แฟนคลับเขาก็ถามเลยค่ะว่าท่อนเนี้ยหมายถึงหนุ่มคนไหนกันน่าจะใช่หนุ่มเฟเดริกอาร์โนหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเตยเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา เขาก็มีการจัดงานเทศกาลดนตรีกันค่ะ งานนี้มีชื่อว่า Global Citizen Festival 2024 เขาจัดขึ้นที่ Central Park ซึ่งเป็นสวนสาธารณะในเมืองนิวยอร์กค่ะ งานนี้น้องลิซ่าลาลิสามโนบาล สมาชิกวง Blackpink เขาก็ได้ไปเข้าร่วมมาเช่นกันค่ะ น้องขนแดนเซอร์ไปแบบจัดเต็มเพื่อแสดงในงานนี้เลย น้องร้องไปทั้งหมด 5 เพลงด้วยกัน เพลงแรกก็คือเพลง LALISA ที่เขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง ตามด้วยเพลง Money ที่เต้นกันกระจาย แล้วก็เพลงใหม่เกือบจะล่าสุด Rockstar ที่มาถ่ายทำที่เยาวราชบ้านเราค่ะ ตามมาด้วยเพลง New Woman ที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นาน แล้วก็เพลงสุดท้ายค่ะ Moonlit Floor เพลง Moonlit Floor เนี่ยถือว่าเป็นเพลงใหม่ของน้องลิซ่าเลยนะคะ แฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นสไตล์ใหม่ที่ใช้คำว่าสวยหวานน้ำตาลโตนดมาก หวานจนแฟนคลับเนี่ยต้องบอกเลยว่าจ้าหวานมากจ้ากันเลยทีเดียวค่ะ ที่หวานขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเนื้อเพลงบางท่อนเนี่ยแหละค่ะ ฟังแล้วก็แอบเอ๊ะนะคะ หมายถึงใครกันคะเนี่ย อย่างท่อนแรกค่ะ Green Eyes French Boy Got Me Tripping ก็หมายความประมาณว่านัยน์ตาสีเขียวของหนุ่มฝรั่งเศสเนี่ยทำเอาฉันแทบไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว หรือว่าถ้าจะให้แปลเพลงนี้แบบรวมๆก็หมายถึงหนุ่มฝรั่งเศสสักคนเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำเอาน้องลิซ่าเนี่ยแทบจะละลายเลย จูบของเธอมันดีมากๆ สำเนียงที่ออกมาจากริมฝีปาก และรอยจูบใต้แสงสุดท้ายของปารีส ความหมายรวมๆเรียกได้ว่าหวานมากจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นเพลงแนวใหม่ของน้องเลย ใหม่ซะจนแฟนคลับก็อดแซวไม่ได้โยงไปถึงหนุ่มข้างกายที่ออกงานด้วยกันบ่อยๆ อย่างหนุ่มเฟเดริกอาร์โนทายาทตระกูล LVMH มหาเศรษฐีระดับโลกค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากฟังเพลง Moonlit Floor แบบชัดๆ ก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพลงนี้จะปล่อยทางช่องทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มในวันที่ 3 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แต่อยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าบังเอิญไหมนะคะ แต่วันที่ 3 ตุลาคมของทุกปีเป็นวัน Boyfriend Day หรือว่าวันแฟนหนุ่มนั่นเองค่ะ อันเนี้ยนับตามเวลาอเมริกาเขานะคะ ถ้าเกิดคนไทยจะรอฟังเนี่ยต้องเป็นวันที่ 4 ตุลาคมเวลา 7 โมงเช้า ก็ไปรอดูแล้วก็รอให้กำลังใจน้องลิซ่ากันได้นะคะ